ชาวบ้านตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองมีการตั้งเวทีเรียกร้องเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินและขอใช้ไฟฟ้ามีการรวบรวมรายชื่อสำเนาทะเบียนบ้านเตรียมที่จะยกขบวนไปบุกทวงถามรัฐบาลหลังจากที่มีการยื่นเรื่องมาหลายหน่วยงานแต่ว่าก็ยังเงียบค่ะ ชาวบ้านในนามเครือข่ายชาวบ้านเรียกร้องสิทธิที่ดินทำกินหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สามหมู่ที่สี่หมู่ที่หกหมู่ที่เจ็ดและหมู่ที่แปดตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางและในพื้นที่ตำบลห้วยโป่งอำเภอเมืองจังหวัดระยองกว่าห้าร้อยรายนำโดยนายชวลิตล่มรื่นอดีตกำนันตำบลสำนักท้อนได้มีการเปิดเวทีแสดงพลังทวงคืนที่ดินทำกินและเรียกร้องขอใช้ไฟฟ้าโดยมีการขึ้นป้ายเรียกร้องเอกสารสิทธิ์ในที่ดินทำกินและสิทธิการได้ใช้ระบบสาธารณูปโภคตามสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนที่พึงจะได้รับ หลังชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนในเรื่องที่ดินทำกินที่มีข้อพิพาทในเอกสารสิทธิ์มานานหลายปีแต่ไม่สามารถขอใช้ไฟฟ้าได้สร้างความเดือดร้อนมาตลอดเก้าปีโดยได้มีการเปิดเวทีร่วมแสดงพลังนะคะแล้วก็ร่วมพูดคุยหาทางออกพร้อมกับได้มีการรวบรวมรายชื่อและสำเนาทะเบียนบ้านของประชาชนที่เดือดร้อนเตรียมเดินทางไปทวงถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและรัฐบาลหลังจากที่ผ่านมามีการยื่นเรื่องไปหลายหน่วยงานแต่ว่าเรื่องก็กลับเงียบหายไป ซึ่งล่าสุดเรื่องไฟฟ้าผ่านมาเจ็ดเดือนแล้วได้มีการไปยื่นที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดซึ่งขณะนี้ทางป่าไม้จะดำเนินการวัดพิกัดที่ตั้งบ้านเพื่อเร่งติดตั้งไฟฟ้าแก่ประชาชน ทางนี้แนวทางการขับเคลื่อนของชาวบ้านนะคะก็จะมีการเรียกร้องให้ชาวบ้านประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือนให้ได้ใช้ไฟฟ้าครบก่อนโดยจะมีการไปยื่นเรื่องกับกรมป่าไม้และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ได้มาซึ่งไฟฟ้าโดยเร็วที่สุดส่วนเรื่องกรรมสิทธิ์ในที่ดินทำกินก็จะมีการเดินหน้าขับเคลื่อนต่อเนื่องโดยแกนนำได้มีการประชุมกันทุกสัปดาห์เพื่อกำหนดแนวทางในการเรียกร้องให้ได้ในที่ดินทำกินของประชาชนต่อไปซึ่งในที่ดินทำกินของชาวบ้านได้มีการทำกินมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษยังไม่ได้มีการประกาศเป็นที่ราชพัสดุแต่อย่างใดโดยจากนี้ชาวบ้านก็จะมีการไปยื่นเรื่องกับกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยค่ะ
ในวันนี้ที่มารวมตัวก็คือหนึ่งเราสรุปว่าเรามาเรียกร้องสิทธิ์แล้วก็มาลงชื่อลงทะเบียนดังที่ไฟฟ้าหรือประปาขอ จริงๆแล้วของเราเนี่ยผมก็งงว่าทำไมว่าประปาให้ประปาก็คือรัฐวิสาหกิจแต่ไฟฟ้าไม่ให้ครับ นั่นก็ยังมีข้อถามอยู่แต่ว่าตอนนี้สรุปว่าไฟฟ้าก็จะเริ่มให้เราเป็นข้อตกลงทำ เอ็ม โอ ยู กันเนี่ยนะครับก็สรุปว่าถ้าแนวทางนี้อีกประมาณไม่เกินกลางเดือนถ้ายังไม่สรุปไปพวกเราเราคงต้องไปร้องที่กรรมการสิทธิ์ครับหรือร้องหน่วยงานต่อไปที่เรียกร้องได้ครับ